มาแล้วมาแล้ว เสื้อคอกระเช้าต่ออกแขนระบาย แพทเทิร์นมีห้าชิ้นนะคะ วิธีเย็บเริ่มจากการต่อผ้านะคะ หลมตะเข็บเรียบร้อยทับหนึ่งเส้น ด้านหลังโค้งนะ วางแพทเทิร์นแล้วก็ตัดให้เรียบร้อย โบจะทำแบบรวบรัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าอันนี้ย่นอกไว้ก่อนค่ะ ย่นไว้ให้ดู เพราะว่าก็ไม่แย่ไม่ยากนะคะสำหรับพี่ๆที่จะทำ เพราะว่าบัวลงไว้หลายตอนแล้วค่ะสำหรับการย่นอกและช่วงคอบัวก็จะเย็บไว้แล้วนะคะ ถ้าสำหรับพี่ๆที่มีแพทเทิร์นก็จะทำได้ค่ะ มีแพทเทิร์นอยู่แล้ววางตัด กุ้นตรงช่วงคอ กุ้นหรือสาบ หลายๆคนก็จะบอกว่าเขาเรียกว่าสาบ วัดให้เท่ากันนะคะ วัดให้เท่ากัน นี่ค่ะ แล้วเราก็จะมาเย็บ ย่นย่นหน้าอกนะคะ ให้เท่ากับ ชิ้นคอชิ้นต่อนะคะ แล้วก็เย็บ ทั้งหน้าและหลังนะคะ เราจะใส่เหมือนกัน เย็บเหมือนกันค่ะ มุมริมให้เท่ากันนะคะ อย่าให้ข้างใดข้างหนึ่งเลื่อยอ่าเลื่อยออกมานะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็น ย่นอกเนาะ ย่นอกถ้ายาวเราก็ย่นเข้าไปได้ค่ะ ต่อชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเสร็จแล้วนะคะ เอาไปโค้งริมนะคะ นี่ค่ะ กันลุ่ยเนาะ กันหลุดกันลุ่ย เสร็จแล้วเราก็จะทับริมทับคิ้วหนึ่งเส้น เห็นไหมคะ นี่แหละแบบนี้ใช้ดีทนทานค่ะ หนึ่งเส้นไม่พอก็สองเส้น ตีเส้นคู่ไปเลย มาถึงวงแขนนะคะ ใต้วงแขน <coughs> ชิ้นวงแขนนี่ เราจะย่นนะคะ เพราะว่าชิ้นนี้เป็นแขนระบายค่ะ ย่นแขน ส่วนแพทเทิร์นโบก็จะขีดไปให้แล้วนะคะ ว่าย่นเท่าไหร่ จะย่นมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็แล้วแต่ความชอบใจของคนใส่นะคะ
เราจะไม่วางผ้าให้เต็มวงแขนนะ
จะห่างประมาณหนึ่งนิ้ว จับยกจับไล่ดูนะคะ ดู เท่ากันไหม ชิ้นตัวชิ้นวงแขน ถ้าไม่เท่าไม่มีปัญหาเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเสื้อแขนย่นเนาะ เราก็ย่นด้านที่ย่นเข้าไปให้มันเท่ากัน ลูดๆจับๆ เรียบร้อยค่ะ ไปโค้งนะคะ เริ่มจากใต้วงแขนเลยค่ะ เข้าไปเลย ครึ่งนิ้วนะคะ เผื่อเราไปโค้งเนาะ เผื่อโค้ง เผื่อพับนี่ค่ะ โค้งข้างให้เรียบร้อย โค้งชาย คราวนี้เราก็จะมาพับ เริ่มตรงตะเข็บข้างนะคะ พับไปเลยหนึ่งตีนผีนะคะ ไม่เยอะ เพราะว่าถ้าพับเยอะมันจะบิดนะคะ ชายผ้ามันจะมีความโค้งอยู่นิดนึง เสร็จแล้วนะคะ เสื้อคอกระเช้าต่ออก ชุดนี้เป็นแขนย่นแขนระบายนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิด เป็นไงคะ จากคลิปที่รับชมมา ติชมยังไง ได้หมดนะคะ อยากจะให้ปรับปรุงแก้ไข บอกได้ค่ะ